ต้นการบูร Camphor Tree Kusunoki อายุโดยประมาณ ต้นการบูรต้นนี้มีอายุประมาณ 800 ถึง 900 ปี ถือเป็นต้นไม้โบราณที่ได้รับการเคารพอย่างสูง สถานะถูกยกให้เป็นโกชินโบกุ โกชินโบกุ หรือต้นไม้เทพเจ้า ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ สถานที่ตั้งตระหง่านอยู่กลางลานของอาคารพิพิธภัณฑ์ Kinryo no Sato Sake Museum ซึ่งเป็นที่ตั้งเดิมของโรงผลิตสาเก Nishino Kinryo ที่ก่อตั้งขึ้นในปี 1789 สมัยเอโดะ ความเชื่อ ในบริเวณนี้มีลานที่เรียกว่า ลานต้นการบูร Camphor Tree Plaza ซึ่งเป็นจุดที่ผู้มาเยือนสามารถพักผ่อนและสัมผัสกับบรรยากาศอันศักดิ์สิทธิ์ของต้นไม้โบราณนี้ได้ ตามตำนานท้องถิ่นกล่าวว่า โคโตฮิระเทงู โคโตฮิระเตงู หรืออสูรกายจมูกยาวในนิทานพื้นบ้านญี่ปุ่น เคยมาพักผ่อนอยู่บนต้นการบูรที่ยิ่งใหญ่ต้นนี้ ทำให้สถานที่แห่งนี้เต็มไปด้วยพลังงานอันลึกลับและศักดิ์สิทธิ์ เชือกศักดิ์สิทธิ์ที่ผูกรอบต้นไม้ เชือกฟางข้าวที่คุณเห็นผูกรอบลำต้นคือ ชิเมนาวะ ชิเมนาวะหมายถึง ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ที่แสดงถึง 1. ขอบเขตศักดิ์สิทธิ์ เป็นการกำหนดว่าพื้นที่ภายในแนวเชือก เป็นพื้นที่ที่ได้รับการชำระล้างบริสุทธิ์แล้ว 2. ที่สถิตของเทพเจ้า แสดงว่าต้นไม้ต้นนี้เป็นโยริชิโร โยริชิโร หรือที่สถิตของเทพเจ้า คามิ ในศาสนาชินโต การผูกเชือกนี้ทำให้ต้นไม้มีความศักดิ์สิทธิ์ และห้ามการตัดโค่น ต้นการบูรศักดิ์สิทธิ์ อายุเกือบพันปี ที่ตั้งอยู่ในบริเวณ Kinryo no Sato ในเมืองโคโตฮิระ จังหวัดคางาวะ